รายการโหนกระแสวันนี้นั้น ได้พูดคุยกรณีที่มีกลุ่มคนออกมาร้องเรียนผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ ว่าทองที่ซื้อมาจากร้านดังใน TikTok นำไปขายที่ร้านทองแล้วปรากฏว่าทางร้านทองไม่รับซื้อ เพราะเปอร์เซ็นต์ทองไม่ถึง และไม่มียี่ห้อ หากรับซื้อแล้วนำไปหลอม อาจจะไม่เหลือทองหรือไม่คุ้ม ผู้เสียหายหลายรายที่มาออกรายการ ตั้งข้อสังเกตในหลายประเด็น ทั้งเรื่องของน้ำหนักทอง เปอร์เซ็นต์ทอง ราคาซื้อขาย รวมถึงมองว่าทางร้านโฆษณาชวนเชื่อ ชี้แจงรายละเอียดกับลูกค้าไม่ครบถ้วน โดยทางแม่ตั๊กป๋าเบียร์เจ้าของร้านก็ได้ออกมาชี้แจงว่า ร้านมีทองหลายแบบหลายชนิด แต่ข้อจำกัดทางเทคโนโลยี หรือการสื่อสารบางอย่างอาจจะตกหล่นทำให้ร้านกับลูกค้าเข้าใจไม่ตรงกัน รวมถึงหลายชิ้นที่มีคนนำไปขายร้านทองอื่น แล้วร้านไม่รับซื้อ ก็เป็นของที่ร้านตนนำมาเป็นของแถมให้ลูกค้า ยืนยันว่าไม่ได้ขายทองปลอม และไม่ได้คิดคดโกงใคร และประกาศรับซื้อคืนในราคาเต็ม หลังจบรายการกลุ่มผู้เสียหาย 8 ราย ได้เดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อ พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ต้องการเงินคืน ไม่ต้องการขายคืนร้าน แต่ต้องการดำเนินการตามกฎหมาย เพราะพวกตนเสียความรู้สึกมาก พวกตนซื้อด้วยความเชื่อใจ และชื่นชมเจ้าของร้าน แต่กลับมาเจอแบบนี้ ทั้งยังอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบร้านดังกล่าว ว่าเป็นการฉ้อโกง หรือโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงหรือไม่ ส่วนทางด้านของคุณสตางค์ที่เป็นคนออกมาเปิดเผยความจริงในเรื่องของประเด็นทอง ทางด้านของตั๊กหลังจากจบรายการโหนกระแสนั้น ตั๊กก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แล้วก็พูดถึงสตางค์และก็บอกว่าจะฟ้องร้องสตางค์ให้ทนายเป็นคนดำเนินการ ซึ่งชาวโซเชียลก็เป็นห่วงสตางค์ในเรื่องนี้ ก็รวมตัวกันว่าจะ save สตางค์และความเคลื่อนไหวล่าสุดของสตางค์นั้น สตางค์ได้ออกมาพูดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเราไปรับฟังสตางค์พูดถึงประเด็นนี้กันเลยค่ะ
ทุกคนสตางค์ยังโอเคอยู่นะสตางค์ยัง ไม่เป็นไรกำลังใจยังดีอยู่นะกำลังใจจากพี่ๆทุกคนกำลังใจจากพี่หนุ่มกรรชัยนะคะก่อนที่จะออกมานะคะก็ได้คุยกับพี่หนุ่มเรียบร้อยแล้วเนาะขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้ามีอะไรเนี่ยจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะตอนนี้ก็กำลังใจดีนะคะใครที่ให้กำลังใจสตางค์ก็ขอบคุณมากส่วนใครที่จะด่าก็สตางค์ก็น้อมรับนะคะทุกคนนะขอบคุณค่ะ
ส่วนทางด้านของนักข่าว คุณภูริภัทรา ซึ่งหลังจากที่ได้ดูในรายการโหนกระแส ผู้เสียหายหนึ่งคนที่ใส่เสื้อสีชมพูที่ยอมจะรับเงินจากคุณตั๊กเพื่อที่จะให้เรื่องนี้นั้นจบ เพราะว่าคุณตั๊กกับบอสเบียร์นั้นได้ เสนอเงิน ยอมรับจ่ายค่าเสียหายให้กับผู้ที่เสียหายที่จะยอมรับเงินเพื่อที่จะให้จบและคืนเงินเต็มจำนวน จากประเด็นนี้นั้นทางด้านของคุณภูริจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า ดูรายการโหนกระแส แล้วรู้อย่างหนึ่งเข้าใจว่าเป็นผู้เสียหายใครก็อยากจะได้เงินคืนแต่ถ้าหากเป้าหมายอยากจะได้เงินคืนควรไปแจ้งความดำเนินคดีแต่แรกแล้วไปเจรจาไกล่เกลี่ยกับเจ้าของร้านกันเองไม่สมควรที่จะมาใช้พื้นที่สาธารณะ เรียกร้องให้คนอื่นมาช่วยเหลือแบบนี้เพราะการกระทำแบบนี้ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรไม่ได้ส่งเสริมให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างทั่วถึง มันเหมือนกับการเห็นแก่ตัว อยากเอาตัวเองรอดพ้นโดยไม่สนใจคนข้างหลังไม่สนใจคนอื่นหรือคนที่ไม่เกี่ยวข้องมาเรียกร้องให้ สุดท้ายแล้วสิ่งที่คนทั้งประเทศเรียกร้องให้ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยไม่มีการตรวจสอบไม่มีการชี้แจงข้อเท็จจริง คนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวคุณอย่างเดียวซื้อของมาในราคาเท่านี้ผ่านมา 2-3 ปีขายคืนได้ราคาเท่าเดิมค่าเสื่อมราคาก็ไม่เสียกลายเป็นว่าสังคมเสียหายเจ้าของร้านก็เสียหายคนอื่นเสียหายแต่สิ่งที่คุณอ้างว่าคุณคือผู้เสียหายกลับกลายเป็นคุณได้ประโยชน์ไปเต็มๆ การมาออกรายการไม่มีใครมาคาดหวังว่าจะต้องได้มานั่งเคลียร์เงินจ่ายเงินคืนกลางรายการทั้งตัวของแขกที่มาและผู้เสียหายเองคาดหวังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมดำเนินคดีให้สุดทางแต่ก็มีบางคนที่อยากเอาตัวรอดด้วยกัน ขอเงินคืนและก็จบไป ถ้าใครอ่านแล้วไม่เข้าใจเจตนาของโพสต์นี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลย อยู่ฝั่งไหนก็อยู่ได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ปล.แสดงความคิดเห็นด้วยถ้อยคำสุภาพ และเป็นปัญญาชนนะครับ เพราะมีฝั่งหนึ่งดำเนินคดีแน่นอน ไม่อยากให้ใครถูกฟ้อง จุดประสงค์ของการเรียกร้องก็คือการให้ตรวจสอบเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ไม่ใช่การมาเคลียร์เงินกันกลางรายการ มาเรียกร้องเงินกันกลางรายการ ชาวโซเชียลเรียกร้องความยุติธรรมให้ ผู้เสียหายคนอื่นเรียกร้องให้มีการตรวจสอบ แต่บางคนต้องการเพียงแค่เงินคืน และก็จบกันไป ในทางกฎหมายได้เงินคืนก็จบครับ ถ้าเป็นแบบนั้น ไปแจ้งความดำเนินคดีเงียบๆ แล้วให้ตำรวจดำเนินการเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยพอครับ ไม่ต้องใช้พื้นที่สาธารณะ หรือใช้พลังของชาวโซเชียลเรียกร้องความเป็นธรรมให้